เมื่อเช้าที่ผ่านมา ดร.สฤณีอาชวานันทกุลโพสต์ข้อความลงไป ในเมื่อไอทีวียืนยันชัดเจนในจดหมายชี้แจงวันที่ 15 คือเมื่อวานนี้ว่า ร่างงบไตรมาส 1 ปี 66 ซึ่งคุณสฤณีบอกน่าจะเป็นชุดเดียวกับที่คุณเรืองไกรไปร้องกกต.เป็นเอกสารภายในบริษัทเท่านั้น จึงยังไม่สามารถเอาไปอ้างอิงหรือใช้งานภายนอกบริษัทได้และไม่มีผลผูกพันตามกฎหมายใดๆอันนี้โค้ดมาจากในแถลงการไอทีวี
ค่ะ
แต่พอมีคนตั้งคำถามมากๆว่าแล้วทำไมเอาเอกสารภายในขึ้นเว็บบริษัทให้คนดาวน์โหลดได้ล่ะ
อ้าวปรากฏว่าเมื่อวานอาจารย์สฤณีบอกว่ามีการซ่อนลิงก์ดาวน์โหลดงบไตรมาสแรกทั้งหมดแล้ว
นี่เรากำลังดูซีรีส์อะไรยังไงเหรอหรือเปล่า
ซ่อนลิงก์แล้ว
ฮะ แล้วยังไงต่อน้องใบ
ในเมื่อบริษัทยอมรับว่าเป็นเอกสารภายในเท่านั้นก็แปลว่าข้อมูลล่าสุดที่เป็นทางการไม่มีข้อโต้แย้งใดๆที่สามารถเอาไปใช้อ้างอิงได้ว่าวันนี้ ITV ทำธุรกิจอะไรก็มีแค่งบการเงินไตรมาส 1 ปี 66 ของบมจ.อินทัชบริษัทแม่ของ ITV ซึ่งงบการเงินระหว่างการชุดนี้เนี่ยได้ยื่นต่อกลต.ด้วย ใช่ไหมคะ
แล้ว
และก็ผ่านการสอบทานจากผู้ตรวจสอบบัญชีแล้วรายงานการสอบทานของผู้สอบบัญชีระบุว่าได้สอบทานงบของ InTouch และบริษัทย่อยก็แปลว่าได้สอบทานงบไตรมาส 1 ของ ITV มาแล้วเช่นกัน
งบไตรมาส 1 ปี 66 ของอินทัชชี้ชัดว่า 31 มีนาคม 66
สถานะของ ITV คือหยุดดำเนินธุรกิจค่ะ
มีภาพประกอบด้วยน้องไบร์ทอาจารย์ชรณีก็ดูภาพเป็นงบการเงินของอินทัชนี่ ท่านผู้ชม นี่เห็นไหม
นี่ไงปัจจุบัน
เขียนว่ายังไง
ITV ได้หยุดดำเนินธุรกิจ
ชัดไหม หยุดดำเนินธุรกิจ ขณะเดียวกัน บอกต่อไปอีกนะน้องไบร์ท เอาเป็นว่าทบทวน งบไตรมาส 1 ปี 6 ของอินทัชชี้ชัดว่าณวันที่ 31 มีนาคม 66 สถานะไอทีวีคือหยุดดำเนินธุรกิจ ซึ่งก็ตรงกับข้อเท็จจริงที่รับรู้มาตลอด ก่อนเดือนเมษาที่ดูมันจะเริ่มมีความพยายามเปลี่ยนให้ไอทีวีลุกขึ้นมาทำสื่ออะไรก็ได้ แล้วก็เขียนต่อไปอีกนะ
บอกในบรรดาเอกสารต่างๆที่ปรากฏในข่าวว่าคุณเรืองไกรเอาไปร้องกกต.เนี่ยมาถึงวันนี้มันมีหลายชุดที่ใช้ไม่ได้แล้ว
และ
อย่างที่หนึ่งเนี่ยอาจารย์บอกก็คือแบบสบช.3 ก็คืองบการเงินนั่นแหละค่ะใบปะหน้านำส่งงบการเงินประจำปี 65 มันน่าจะเข้าข่ายเอกสารเท็จ
คล้ายๆกับที่สารวัตรเพียวบอก
ใช่ใช่
ก็คือปี 65 เขาไม่มีอะไรเลย
ใช่แล้วไปเขียนได้ยังไงว่าสื่อโฆษณาและผลตอบแทนจากการลงทุน
แล้วไปรายงานได้ยังไง และยังไงต่อ
ข้อที่2ก็คือรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นรายงานการประชุมผู้ถือหุ้น 26 เมษายนมันมีข้อโต้แย้งมากมายว่าที่บันทึกมันไม่ตรงกับคลิปที่สื่อเผยแพร่ คือ ITV ยอมรับผ่านจดหมายชี้แจงว่าคลิปนั้นเป็นคลิปจริงนะคะ ในคำชี้แจงของ ITV ค่ะก็คือบอกว่าคลิปนั้นเป็นคลิปจริง อย่างเช่นคำตอบไม่ได้ดำเนินการใดๆปรากฏมันไปถูกบันทึกเป็นยังดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของบริษัทได้อย่างไร
ดังนั้นคุณสรินีเนี่ยเห็นว่า
รายงานนี้ถ้าไม่แก้มันก็จะเข้าข่ายรายงานการประชุมเท็จค่ะ ดังนั้น ITV ควรแก้ให้ถูกต้องแล้วกกต.ก็ไม่ควรพิจารณารายงานเก่าที่นักร้องเอาไปร้อง
ประเด็นก็คือ ITV จะต้องแก้ไหม หรือยังไงถ้ามุมอาจารย์ชรินีจะต้องแก้ใช่มันถูกต้องถูกไหมน้องใบ
ค่ะ
แล้วข้อต่อมาคือ
ร่างงบการเงินไตรมาส 1 ปี 66
ซึ่งเราพูดถึงเมื่อสักครู่
ค่ะ อันเนี้ย ITV บอกเองว่าเอาไปใช้อ้างอิงไม่ได้นะเอาไปใช้งานนอกบริษัทไม่ได้ไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายใดๆดังนั้นอ้าวกกต.ก็ไม่ควรเอาไปพิจารณา
คุณสรินีก็เลยตั้งคำถามต่อไปฝากไปถึงสื่อสารมวลชนผมก็ฝากต่อไปให้นะ ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องตามเนี่ย
คิดว่ามาถึงจุดนี้เนี่ยบมจ. InTouch ในฐานะบริษัทแม่ของ ITV ที่จัดการทุกสิ่งให้ InTouch ควรต้องออกโรงแล้วค่ะคณะกรรมการตรวจสอบของบริษัทก็มียิ่งอยู่นิ่งๆไปนานๆผู้ถือหุ้นเขาจะหาว่าขาดธรรมาภิบาลนะคะ
อ่ะ ท่านผู้ชมฮะ แล้วยังไงต่อละเนี่ย
มีปล.ด้วย
ปลอะไรเหรอ
ปล.ในส่วนของบริการลงสื่อโฆษณา
ผมเลยอยากรู้จริงๆเลย ไอ้นี่เนี่ยสำคัญ
ที่รับรู้กันไปตอนไตรมาส 1 24 กุมภาเนี่ยค่ะ
บริษัทไหนอะสื่ออะไรนี่ต้องไปค้นหามาเลย
ค่ะ
จู่ๆบริษัทซึ่งเคยทำสถานีโทรทัศน์ใหญ่โต แล้วไม่ได้ประกอบธุรกิจมาเลยตั้งแต่ปี 50 ลงไป
ค่ะ
แล้วจู่ๆลุกขึ้นมาทำสื่อโฆษณา ทำกับใครทำให้ใครเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาจากไหนเพราะบอกว่าดำเนินการตั้งแต่กุมภารับรู้รายได้ช่วงนี้
ไตรมาส 2
ไตรมาส 2ต้องทำไปแล้ว ทั้งหมดนี้ถ้ามีอยากรู้ มันคือการกลับมาครั้งใหญ่ แต่ถ้าไม่มี จะมีบริษัทไหนออกหน้ามาเข้ามาอยู่ในกระบวนการเพราะไอทีวี เป็นบริษัทมหาชนนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
กระบวนการตรวจสอบอย่างที่รู้กัน มันเข้มข้น อะไรก็ตาม อย่าว่าแต่บอกอะไรที่มันจริงไม่จริงนะ ไม่บอกตามกฎหมายกับผู้ถือหุ้นยังมีปัญหาเลยน้องไบร์ท เพราะบริษัทในตลาดหลักทรัพย์อยากรู้จริงๆบริษัทที่ต่อเนื่องไปบริษัทไหนนะเนี่ยน้องไบร์ทอยากรู้ไหม จริงๆพี่พอมีอยู่นะแต่ไม่บอก
จริงๆเหมือนอาจารย์ก็บอกไว้ในนี้ป่ะคะ
ฮะ พอมีอยู่นะ แต่ไม่บอกดีกว่าอาจารย์บอกว่ายังไงนะ
อาจารย์บอกใน
ไม่มันโยงมาจากที่แถลงการไอทีวี
บอกในส่วนบริการลงสื่อโฆษณาให้กับบริษัทในเครือกลุ่ม InTouch ที่ร่างงบประมาณ1ของ ITV อ้างว่าเริ่มเสนอกัน 24 กุมภาเนี่ยค่ะจะเริ่มรับรู้รายได้ในไตรมาส 2 ปี 66 นั้น ไม่น่าจะเสนอให้ InTouch หรือบริษัทแม่เพราะว่าในงบไตรมาส 1 ของ InTouch ยังไม่ปรากฏธุรกรรมนี้เลยค่ะ มันต้องเป็นรายการระหว่างกันใช่ไหมคะระหว่างบริษัทแม่กับบริษัทลูกก็คือ InTouch กับ ITV ถ้าเกิดจะทำสื่อโฆษณาให้กันแต่อาจารย์บอกว่าถ้าไปดูงบไตรมาส 1 ของ InTouch มันไม่ปรากฏธุรกรรมนี้ แต่กลุ่ม InTouch นอกจาก InTouch เองแล้วมีบริษัทอีกแค่3แห่งนอกจาก ITV ดังนั้นเชื่อว่านักการเงินและนักบัญชีทั้งหลายน่าจะรอการรายงานงบไตรมาส 2 ของ InTouch ด้วยใจระทึกค่ะ และอีกหลายเดือนนับจากนี้เราคงจะต้องเรียกร้องให้ ITV เปิดงบไตรมาส 2 ด้วยนะเพื่อความชัดเจน
นี่พอมันเป็นประเด็นเนี่ยผมนี่จริงๆเห็นใจทางอินทัชนะ คือพอมันโยงมาถึงการเมืองเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้น้องไร
ค่ะ
การเมืองมันยุบยิบยุ้มหยิมอะไรกันต่างๆแต่แน่นอนเราก็จะมองในแง่คนติดตามนะอย่าเพิ่งไปฟันธงอย่าเพิ่งไปยืนยันอะไรจริงๆผมเพียงแต่สงสัยเนี่ยน้องไบร์ท ไอทีไปทำให้ใคร คือน้องไบร์ทเราต้องนึกนะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยผู้ให้บริการสื่อต้องมากมายใช่ไหมน้องไบร์ท พี่นี่ก็ได้นะ ถ้าเกิดจะให้ประชาสัมพันธ์อะไรยังไงเนี่ยนะ ในแง่ที่จะทำสื่อไม่ได้ไปถึงรายการนะ
ค่ะ
มันมีบริษัทต้องเยอะแยะในประเทศนี้เนี่ย ใช่ไหมน้องไบร์ท เยอะมากเลยนะ เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมคนพร้อมคนดังก็มี อุปกรณ์ก็มีนะ ทำไมบังเอิญต้องไปจ้างไอทีวีซึ่ง เขาไม่มีอะไรมาก่อนเลยอะ ฮะ ทำไมบังเอิญ
บริษัทไหนอะ
ใช่ไหม ทำไมถึงไปจ้างไอทีวีแล้ว ทำไมอ่ะ
ค่ะ
มันต้องมีอะไร ที่มันเป็นสุดยอดในทีวียุคนี้นะ ถึงต้องไป ใช่ไหม มันมีต้องเยอะแยะที่จะไปเลือกหามา อะไรอย่างนั้นไหมอ่ะ
ใช่ไหมคุณผู้ชมเห็นด้วยไหมคะ
ไม่รู้นะ ไม่รู้จริงๆอ่ะเป็นแต่เพียงข้อสังเกต